สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ Haval Jolion นะครับ คันนี้นะฮะเข้ามาติดตั้งเป็นฟิล์มกันรอยภายในกับทางร้านนะครับ ก็จะมีในส่วนของนี่ฮะหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ คอนโซลเกียร์นะฮะ แล้วก็เป็นลาย Kevlar ทั้งหมดนะฮะที่อยู่ตรงแผงประตูด้วยอ่ะคอนโซลเกียร์นะครับ ก็จะมีปุ่มตรงนี้ด้วยนะครับ ติดให้ แล้วก็ตัวหน้าจอนี่ติดแล้วนะครับ ใสเงาวับเลย นะฮะ เนียนมากนะครับ แล้วก็มีฟิล์มเบ้ามือด้วยนะครับ ตรงรุ่นนะฮะ คันนี้ก็ติดเหมือนกัน คันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นกล้อง iRoad ที อาร์ เจ็ด จากประเทศเกาหลีนะฮะ รับประกัน สาม ปีเต็ม กล้องหน้าเป็น Full เอช ดี กล้องหลังเป็น เอช ดี นะครับ สามารถต่อ Wi-Fi นะฮะ ต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ โหลดคลิปจากกล้องลงมือถือได้เลย แล้วก็ยังเข้ามาเพิ่มเป็นกล่อง Ares CarPlay Touch กับทางร้านนะฮะ ก็คือเปลี่ยนจอเดิมๆแบบนี้ อันนี้จอเดิมเลยนะครับ ให้กลายเป็นระบบ Android นะฮะ อ่ะ อันนี้เราสวิตช์กลับมาที่หน้าจอเดิมของรถนะฮะ คุ้นตากันนี้นะครับ กับ Haval Jolion หน้าตาแบบนี้ เราสวิตช์กลับไปให้เป็นระบบ Android ได้เลยแบบนี้นะฮะ เพียงเสียบกล่องนี้เพียงกล่องเดียวรุ่นนี้ใส่ซิมได้ด้วยนะครับผม รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ แรม แรมสี่ รอมหกสิบสี่นะครับผม นี่นะฮะ อยากได้แอปอะไรโหลดจาก Play Store ได้เลยนะครับ มี YouTube มี Google Map นะครับ มี Netflix นะครับ เราลองเล่น YouTube ดูสักหนึ่งแอป อ่ะ อันนี้เราเปิดไว้นะครับ นี่นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียง อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ขยายใหญ่นะครับ แล้วก็หากอยากได้ แอปอะไรนะครับ ก็ดาวน์โหลดจาก Play Store มี Play Store ไว้รองรับ แล้วก็เล่น Micro เอส ดี Card ได้ด้วยนะครับผม นี่ Google Map ก็มีนะฮะ อ่ะ ลองดู Google Map นี่เป็น Google Map นะครับ ที่เรากดไว้ นะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็กดไป นะครับ นี่ฮะ ก็จะระบุตำแหน่งอย่างนี้ นะฮะ สามารถเล่น Google Map ได้ด้วยนะครับผม ก็หากใครสนใจติดตั้งสินค้าเกี่ยวกับ Haval Jolion นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน Jspro นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ